เหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามปัจจุบันมีราคาเท่าไหร่แล้วคลิปนี้มีคำตอบไปฟังกันครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเราติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาตอบคำถาม เอฟ ซี ทางบ้านเกี่ยวกับเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับว่าปัจจุบันมีราคาเท่าไหร่แล้วนะครับแล้ว ข้อมูลอื่นๆเป็นอย่างไรต้องมาติดตามแล้วก็มารับชมในคลิปนี้นะครับสำหรับเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยเป็นเหรียญสองบาทสีทองนะครับเป็นเนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์นะครับมีขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับจำนวนการผลิตสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านสองแสนสองหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับซึ่งมีหลายคนก็ได้สอบถามกันเข้ามานะครับว่าเอ้ยพี่เหรียญสองบาทปีห้าสามเนี่ยเท่าไหร่นะครับบางคนก็ถามกันเลยครับว่าโอ้โหราคาถึง หนึ่งหมื่น บาทไหมโอ้โหนะครับก็ไม่รู้ว่าไปได้ข้อมูลอะไรยังไงมาจากไหนนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้เลยก็แล้วกัน เหรียญสองบาทปีห้าสามเนี่ยปัจจุบันราคาไม่ได้เป็นหมื่นนะครับอย่างที่ใครหลายๆคนถามหรือ ส่งรูปกันเข้ามาประเมินราคามาถามนะครับดังนั้นเนี่ยก็อันนี้ให้ปรับความเข้าใจกันนิดนึงนะครับสำหรับเหรียญสองบาทปีห้าสามเนี่ยโดยมาตรฐานของเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับเพื่อนๆดูพร้อมๆกันนะครับเห็นไหมครับพระเศียรหันขึ้นเห็นไหมครับพลิกข้างนะครับพลิกข้างแบบนี้ นี่เห็นไหมครับและด้านก้อยหันลงเขาเรียกว่าเป็นเหรียญพระเศียรกลับคือด้านพระเศียรกับด้านก้อยหันไปคนละทิศคนละทางไม่ตรงกันแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรกลับถ้าถ่ายส่องกับกระจกจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เห็นไหมครับอ่าพระเศียรกลับครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้สภาพผ่านการใช้งานยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับแต่ถ้าเป็น พระเศียรกลับแต่สภาพ ยู เอ็น ซี เนี่ยก็เล่นกันตั้งแต่สองบาทถึงห้าบาทเท่าที่ผมพอจะทราบนะครับก็คือถ้าเป็น ยู เอ็น ซี เนี่ยก็จะแพงหน่อยแล้วถ้าเป็นยกถุงเนี่ยก็จะแพงขึ้นมาอีกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผ่านการใช้งานเป็นบล็อกพระเศียรกลับผ่านการใช้งานยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับไม่ได้มีราคาเป็นพันเป็นหมื่นแบบที่ใครหลายๆคนสงสัยหรือเข้าใจผิดกันนะครับส่วน ถ้าเป็นพระเศียรตรงคือหัวก้อยหันไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ก็มีราคาหลักพันแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความสวยงามของเหรียญนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆที่ถามเข้ามาลองปรับความเข้าใจลองศึกษาดูนะครับอย่าดูคลิปจากหน้าปกนะครับเพราะว่าผมก็คัดคำถามส่วนใหญ่ผมก็จะคัดคำถามคัดประโยคเด็ดๆประโยคที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานั่นแหละนะครับว่าเอ้ยพี่แบบนี้ราคาแบบนี้หรือเปล่านะครับผมก็คัดมาจาก เอฟ ซี นะครับก็ตามนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ ศึกษาทำความเข้าใจดูนะครับ เพราะว่าเหรียญสองบาทปีห้าสามเนี่ยเชื่อว่าปัจจุบันยังพอมีเยอะ ยังมีหลายคนเห็นอยู่ ยังมีหลายคน มีอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันมีเยอะก็มักจะยังไม่แพงนะครับ ก็ตอบเพื่อนๆไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับประเด็นเรื่องเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ก็ยังไม่แพงเพราะว่ามันมีเยอะจริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงเนี่ยก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับ ก็เหมือนกับของแบรนด์เนม ถ้าของแบรนด์เนมของแท้มือหนึ่ง โอ้โห อันนี้ราคาได้เต็มอยู่แล้วครับ สมมุติเหรียญละ สองพัน ก็ได้ สองพัน เลยนะ ถ้าของแท้มือหนึ่งนะครับ ยู เอ็น ซี เนี่ยไม่ผ่านใช้ก็ได้สอง อ่ะ สมมุติ สองพัน ก็ได้ สองพัน เลยนะครับ แต่ถ้าของแท้มือสองก็ต้องดูสภาพนะครับ อันนี้อยากให้เพื่อนๆหลายคนพี่ๆน้องๆลองคิดตามนะครับว่าถ้าสมมุติเรา ไปช็อปแบรนด์เนมช็อปหนึ่งอ่ะ สมมุติของแบรนด์เนมราคา สองพัน บาทในช็อปของแท้มือหนึ่งเลยนะ อยู่ในกล่องดีๆเลยนะครับ ของแท้มือหนึ่งแบรนด์เนม อ่ะ สองพัน บาท กับของของแท้เหมือนกันแต่มือสองออกมาจากช็อปแล้วนะครับ ผ่านการใช้งานไปแล้วเพื่อนๆมีใครกล้าซื้อราคา สองพัน เต็มแบบของแท้มือหนึ่งไหมครับ ผมเชื่อว่าก็ไม่มีเหมือนกัน ดังนั้นนะครับ ก็บอกกันตรงๆว่า อ่า ราคาเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ก็หากใครมีถ้าเป็นพระเศียรตรงเนี่ยจะมีราคานะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรกลับผ่านการใช้งานไม่มีการซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็ อันนี้นะครับ มีคนถามกันเข้ามาทุกวันนะ บอกพี่ผมมีเศียรตรง เศียรตรงบ้าง หัวตรงบ้าง หันไปทางเดียวกันบ้าง ดูนะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญกาญจนาครับ ดูนะครับ นี่พระเศียรหันขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าเราพลิกข้างๆดูครับ ดูตามที่ผมทำนะ แบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ตาสัญลักษณ์ก็หันขึ้นเหมือนกัน แล้วถ้าเราถ่ายกับกระจกแบบนี้นะครับ ดูนะครับ อ่า เขาเรียกว่าเหรียญกาญจนาบล็อกพระเศียรตรงนะครับ เหรียญกาญจนาบล็อกพระเศียรตรงแบบนี้ผมบอกเลยว่าปัจจุบัน ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับ เพราะว่าสามารถพบเจอตามท้องตลาดได้เยอะมากนะครับ คุณลองไปร้านกาแฟร้านอาหาร หรือ ตามห้างสรรพสินค้าหรือแอปสั่งอาหารนะครับ บอกเลยว่าเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงเนี่ยพบเจอบ่อยมากนะครับ สัปดาห์หนึ่งอาจจะได้เจอเหรียญสองเหรียญนะครับ ซึ่งยังปัจจุบันยังพบเจอได้ง่ายอยู่นะครับ กาญจนาเนี่ยผมตอบไปหลายครั้งมากๆนะครับ แต่ก็ยังมีคนส่งเข้ามาอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ตอบอีกได้นะครับ เพราะว่ากาญจนาเนี่ยผมรับซื้อเศียรกลับนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญตลกหรือเหรียญ error coin นั่นเองนะครับ อันนี้กาญจนาก็ตอบแล้วนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่เหรียญเรือหงส์ครับอ่าเรือหงส์เนี่ยยอดฮิตเลยนะครับเรือหงส์เนี่ยจะแพงก็คือปีเดียวนะครับคือปีสองเก้านะครับเป็นแสนนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพแต่ถ้าเป็นสามศูนย์สามหนึ่งไม่แพงนะครับราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้นนะครับทางร้านเรามีขายนะครับหากใครต้องการจะบูชาติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับหากใครต้องการบูชาปีสามศูนย์สามหนึ่งนะครับราคาหลักร้อยอย่าไปซื้อแพงนะครับไม่ถึงหลักพันแน่นอนนะครับสำหรับปีสามศูนย์สามหนึ่งแต่ถ้าปีสองเก้าเนี่ยโอ้โหแพงแน่นอนนะครับปัจจุบัน การพบเจอคือน้อยมากถึงขั้นน้อยที่สุดนะครับดังนั้นก็ ลองศึกษาหาความรู้ดูนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็ที่คนถามกันเข้ามาเยอะคือเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดเหรียญนี้นะครับถ้าสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยช่องของเรามีขายอยู่ที่หลักสิบนะครับย้ำนะครับหลักสิบนะครับไม่ใช่สิบบาทนะครับใช้คำว่าหลักสิบนะครับเลขสองตัวครับคือหลักสิบนะครับก็อธิบายอีกครั้งนะครับ เหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดถ้าผ่านการใช้งานมาแล้วราคาหลักสิบนะครับไม่ใช่สิบบาทนะหลักสิบคือเลขสองตัวนะครับส่วนถ้า ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยก็หลักร้อยนะครับก็อย่าไป ซื้อแพงนะครับก็ซื้อกับร้านที่มีความยุติธรรมนะครับส่วนถ้าเป็นพระเศียรตรงก็จะมีราคาแพงขึ้นอีกนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ เป็นเหรียญยอดฮิตนะครับที่คนถามกันเข้ามาช่วงนี้ถามกันเยอะมากนะครับก็ตอบให้นะครับทยอยทยอยตอบให้นะครับเมื่อว่างก็จะมาตอบให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆดีๆจากทางช่องเรานะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ